โอเค สวัสดีครับ วันนี้ ก็มาดูกับ สวนลุงนุ้ยกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะครับเพิ่งจะได้ ราสเบอร์รี่ใหม่มานะครับ4ต้นเป็นต้นอ่อน นะครับต้นแค่นี้น่าจะกระถางประมาณ4นิ้ว นะครับ เป็นฮิมเบอรีน ฮิมเบอรีนเป็นลูกสีแดง นะครับ เวลาเราซื้อเนี่ยถ้าเกิดเป็นมือเก่าแล้วนะเคยปลูกแล้วนะครับ ก็คือเราซื้อต้นแค่นี้ได้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซื้อ ต้นเราไม่เคยปลูกเนี่ยไม่แนะนำนะฮะต้นแค่นี้ไม่รอดนะครับ ฉะนั้นวันนี้จะมาแนะนำซ้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราได้ต้นอ่อนเพิ่งรับมาจากไปรษณีย์เนี่ย ขั้นตอนที่เราต้องทำยังไงบ้าง นะครับ ก็คือขั้นแรกเนี่ยเราก็จะต้อง แกะถุงอย่างเงี้ยนะครับ แกะถุงออก นะครับ เพราะว่าสาเหตุที่เขา ห่อมาเนี่ยเพื่อไม่ให้ดินจากในกระถางเนี่ยนะครับ มันกระจัดกระจาย ฉะนั้นเราก็ ตัดถุงพวกนี้ออกนะครับ แล้วก็อีก สาเหตุหนึ่งก็คือเขาต้องการเก็บความชื้นของตัว กระถาง ดูเด็ นะตอนนี้ก็เขาใส่เป็นขุยมะพร้าวมาเพื่อเก็บความชื้นต้นจะได้ไม่เหี่ยว เสร็จแล้วขั้นที่2เนี่ยนะครับ เราก็จะมาดูว่ามีใบที่มันเกิด ความช้ำระหว่างการขนส่งหรือเปล่า นี่ ก็จะมีใบหักอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเก็บเอาไว้ ก็ ตัดขาดไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูโคนต้น นะปกติดีไหมหน้าปกติดีก็ นะครับ ผ่านต้นนี้นะครับ ก็มาดูต้นต่อไป นี่ต้นนี้ ใบเหี่ยวอย่างนี้นะไม่ต้องเอาไว้ไม่ต้องไปเสียดายนะครับ ปล่อยไปเลย นี่ เดี๋ยวเขาแตกใบใหม่ออกมาเองตรงข้อตรงนี้ ตรงข้อตรงนี้ ที่เราตัดออกไปนี่แหละเดี๋ยวเขาจะแตกใบใหม่ ขั้นตอนหลังจากที่เรา แกะถุงแกะอะไรแล้วนะฮะจริงๆแล้วขั้นตอนก่อนหน้านี้ก็คือการถ่ายรูปให้เจ้าของร้านเขาดู นะครับ ว่าขนส่งมาถึงเราเนี่ยนะครับ ก่อนที่เราจะแกะถุงก่อนที่เราจะตัดแต่งกิ่งใบเนี่ยนะครับ ว่า หน้าตามัน สมบูรณ์หรือเปล่านะครับ นี่คือขั้นตอนที่สำคัญนะเว้ย คือไม่ใช่แบบรับมาแล้วมาเลี้ยงจนสักวันสองวันแล้วค่อยไปถ่ายรูปให้เจ้าของร้านดูไม่ใช่นะเว้ย คุณต้องถ่ายรูปตอนที่ของมาถึงมือคุณนะครับ แล้วก็ถ่ายรูป เปิดกล่องถ่ายรูปเลยทันทีนะครับ บอกให้เจ้าของรู้ว่าโอเค คุณแพ็คมาแบบนี้ ของจะออกมาสภาพนี้นะครับ ซึ่งถ้าเจ้าของเขาพอใจเขาก็ accept เขาก็โอเคขอบคุณนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยคุณถ่ายรูป แล้วเขาบอกว่าเฮ้ย มันทำไมยับเยินอย่างนั้นล่ะ แต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรต้นมันโอเค ทั้งสองฝั่งคุยกันมันก็จบ ใช่ไหมฮะก็เจ้าของเขาอ่ะโอเคถ้าคนซื้อรับได้ก็โอเคไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าคนซื้อไม่โอเคด้วย นะครับแล้วก็เจ้าของก็บอกก็ยอมรับว่ามันไม่ดีจริงๆเนี่ย เขาก็จะส่งของใหม่มาให้นะครับก็แล้วแต่บางร้านด้วยแหละบางร้านก็ใจนะบางร้านก็ ไม่ใจนะครับเพราะว่าเขาอาจจะรับมาอีกทีหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ ไอ้เศษที่อยู่ในถุงพวกนี้ ก็เทกลับ ลงไปนะ เสร็จแล้วเนี่ยนะตัวอย่างแค่สองต้นก่อนแล้วกันนะ พอเราเสร็จแล้วอย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยพอเราแกะถุงออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยนะ อย่าเพิ่งไปตากแดดร้อนๆเลยนะอย่าเพิ่งนะเตือนไว้ก่อนนะเพราะว่าต้นไม้อยู่ในร่มมานานอยู่ในกล่องมานานประมาณ2 วัน 3 วันเนี่ย คือเขาไม่ได้สังเคราะห์แสงมา2 วันแล้วนะครับเพราะนั้นก็ไปวางในร่มรำไรก่อนนะครับรดน้ำให้ชุ่ม ให้เขาได้รับน้ำเต็มที่นะครับแล้วก็ เอาไปไว้ในร่มรำไรก่อน1 คืน นะครับ1 วัน 1 คืนนะครับแล้วก็เช้าเนี่ยค่อยเอาไปตากแดด นะครับราสเบอรี่ย้ำอีกครั้งนะครับราสเบอรี่เนี่ย ตากแดดได้ 100% นะครับก็คือไม่ต้องกลัวว่า ใบเขาจะไหม้หรืออะไรนะครับไอ้ใบที่เขาไหม้เนี่ยที่เราเห็นว่าใบมันไหม้เนี่ย มันไม่ได้มาจากแดดนะรู้ป่ะ มันมาจากน้ำประปาที่คุณรดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเวลารดน้ำนะ ราสเบอรี่นะถ้าไม่อยากให้มันตายนะนี่คือเคล็ดลับสำคัญนะไม่เคยบอกใครนะ รดแค่โคนอย่างเดียว ตักน้ำมารดโคนที่เดียวอย่าไปรดใบ คือถ้าคุณไม่มีน้ำอย่างอื่นเลยเนี่ยคุณรดแค่โคน เนี่ยตักมาถึงแล้วก็เทโคนเนี่ยเขาปล่อยให้ใบเขาโตไป แล้วคุณจะรอด ส่วนใหญ่เลี้ยงรอดแต่ถ้าเกิดว่า คุณ ไปรดใบมันด้วยนะ บางทีน้ำปลามันมีพวกแบบ ธาตุเหล็กธาตุอะไรมีแคลเซียมอะไรสูงมันตายนะใบจะค่อยๆเหลืองสังเกตว่าถ้าใบเหลืองขึ้นเรื่อยๆนี่ยังไม่ต้องไปเปลี่ยนกระถางนะ รอจนกว่ารากจะงอกทะลุกระถางมาแล้วค่อยไปเปลี่ยนนะไม่ใช่ ซื้อมาแล้วไปเปลี่ยนกระถางเลยไม่ได้นะซื้อมาแล้วก็รดน้ำจนรากมันเลยกระถางออกมาแล้วก็ไปเปลี่ยนกระถางนะครับนั่นแสดงว่าอะไรถ้าเกิดรากเลยกระถางมาแล้วแสดงว่าคุณเลี้ยงรอด แต่ถ้าเกิดรากยังไม่เลยกระถางแล้วคุณไปเปลี่ยนเลยเนี่ยเผลอไม่รอดนะครับเพราะนั้นบอกไว้ก่อนว่า รดน้ำอะไรเนี่ย ดูการตอบสนองของต้นไม้ด้วยนะครับรดน้ำไปเรื่อยใบเหลืองก็ค่อยเหลืองเนี่ย ให้ดูเลยว่ามีอะไรผิดปกติแล้วก็เลี้ยงไปสักเดือนนึงนะถ้าเกิดรากไม่ทะลุตรงเนี้ย แสดงว่าคุณไม่โตนะ แล้วก็หมั่นวัดความยาวต้นไม้ด้วยนะครับว่า เขาโตเติบโตแค่ไหนหลังจากที่เรา ดูแลเขานะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่อยากเลี้ยงราสเบอร์รี่นะครับ โอเควันนี้ก็แค่นี้นะครับขอบคุณครับ